ค่ะ
ค่ะ เรียนคณะกรรมการผู้ตัดสินโครงงานนะคะ พวกเราเป็นตัวแทนนักศึกษากศน.อำเภอเสลภูมิค่ะ ดิฉันนางสาวจิราพรพิวงศ์ค่ะ
ดิฉันนางสาวรัติการมหารักษ์ค่ะ
และดิฉันนางสาวปวีนุชสมหวังค่ะ
ครูที่ปรึกษาโครงงานนะคะ นายอนุชิตพันธมาค่ะ และนางสาวทิวาพรน้อยบุตรดีนะคะ สำหรับชื่อโครงงานค่ะ สปริงเกอร์จากขวดน้ำนะคะ ที่มาของโครงงานค่ะ ในปัจจุบันมีขยะปริมาณมากขึ้นค่ะ ส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตของคนในชุมชนนะคะ ดังนั้นการคัดแยกขยะเราจึงนำสิ่งของที่ไม่ได้ใช้แล้วเหล่านี้ มารีไซเคิลแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อสร้างรายได้ให้กับชุมชนค่ะ วัตถุประสงค์ของโครงงานนะคะ หนึ่ง สามารถสร้างรายได้ให้กับครอบครัวค่ะ สอง สามารถลดขยะที่มีอยู่ในชุมชนมาใช้ประโยชน์นะคะ สาม เป็นการลดต้นทุนในการผลิตของสินค้าค่ะ ต่อไปจะเป็นการอธิบายการทำสปริงเกอร์จากขวดน้ำค่ะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ
วัสดุอุปกรณ์นะคะ มีดังนี้ค่ะ หนึ่ง ขวดน้ำ สอง สายไมโคร สาม หัวสปริงเกอร์ และ สี่ ท่อ พี วี ซี ค่ะ
หลังจากนั้นนะคะเราจะมาประกอบสปริงเกอร์ขวดน้ำกันค่ะ หนึ่ง นำขวดน้ำพลาสติกนะคะ ที่ไม่ได้ใช้แล้วนะคะ มาเจาะรูที่ก้นขวดหนึ่งรูและที่ฝาขวดอีกหนึ่งรูนะคะ สองนะคะนำสายไมโครขนาดหนึ่งเมตรนะคะ มาเสียบที่ก้นขวดค่ะ และนำสายไมโครขนาดสิบเซนนะคะ มาเสียบลงที่ฝาขวดค่ะ สามนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เรานำหัวสปริงเกอร์นะคะ มาเสียบลงที่สายไมโครขนาดสิบเซนค่ะ สี่นะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ เรานำท่อ พี วี ซี นะคะ มาประกอบใส่กับสายไมโครขนาดหนึ่งเมตรค่ะ เราจะได้สปริงเกอร์ขวดน้ำออกมาเป็นแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราจะนำสปริงเกอร์ขวดน้ำของเราไปทดลองกันค่ะ เชิญรับชมได้แล้วค่ะ
การทดลองการใช้งานนะคะ
แน่นๆ โอเค ปล่อยเลยลูก อ่ะฮะ อ่า อ่ะ เป็นไง แรงดันน้ำได้กันไหมครับ พุ่งแรงมากอ่ะ